พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับ ผมสมนึก ตันฑเทอดธรรมกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็น ซี Housing จำกัดมหาชน วันนี้เป็นวันแถลงข่าวแผนประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ หรือ สองห้าหกเจ็ด เอ็น ซี มีแผนที่จะเปิดโครงการใหม่ๆ ปีนี้อยู่ หก โครงการ กระจายอยู่ หก ทำเล มูลค่า เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท ตั้งเป้า Booking ปีนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้านบาท ตั้งเป้ารับรู้รายได้ปีนี้ สามพัน ล้านบาท กลยุทธ์นอกจากเรื่องของการเปิดโครงการให้ครบในทั้ง สี่ โซน รอบๆกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ยก็จะมีการใช้คอนเซปต์ของ Green ซึ่ง เอ็น ซี ทำตลอดครบรอบ สามสิบ ปี ปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ สามสิบ ปีนะเราใช้คอนเซปต์ Green ในสโลแกนรู้จักบ้านรู้ใจคุณ แล้วก็ต่อเนื่องไปที่เรื่อง อี เอส จี สองพันยี่สิบสี่ การดูแลสังคม การดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม การ comply กับเรื่องของ governance ต่างๆ ก็จะเป็นองค์ประกอบใหญ่ของการเปิดตัวโปรเจกต์ตัว product การทำธุรกิจ service ใหม่ๆด้วย ปีนี้สภาพแวดล้อมหรือสภาพการของเศรษฐกิจในเรื่องของอสังหาเนี่ยน่าจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วว่าปี หกหก อาจจะมีผลต่อเนื่องมาจากความที่ยังไม่ลงตัวของรัฐบาลการเลือกตั้งการใช้งบประมาณปีนี้ตรงนี้น่าจะกลับมาสู่ภาวะปกติ ปีที่แล้วนอกจากเรื่องของงบประมาณภาครัฐที่ยังไม่ลงตัวแล้วเนี่ยภาคท่องเที่ยวเพิ่งตามเข้ามาประมาณช่วงปลายปี แล้วก็ overall ของ import export ก็จะไม่ค่อยดี แต่ปีนี้เท่าที่คาดการดู จี ดี พี ที่คาดว่าจะเติบโตจากปีก่อนเนี่ยประมาณ สองจุดสอง ถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่โตที่ หนึ่งจุดเก้า ที่คาดไว้ สองจุดห้า โตแค่ หนึ่งจุดเก้า ปีที่แล้ว แต่ปีนี้เนี่ยคาดไว้ที่ประมาณ สองจุดสอง ถึง สามจุดสอง ซึ่งด้วยปัจจัยของทั้งเอกชนเพราะภาครัฐเองก็เชื่อว่าจะเป็นผลต่อธุรกิจอสังหาเช่นกัน แล้วก็ เอ็น ซี Group เองก็ตั้งใจว่าแผนงานที่วางเอาไว้นะครับในการเปิดโครงการใหม่ส่วนหนึ่งคือรักษาฐานที่เราค่อนข้างจะ strong แข็งแรงอยู่แล้วในโซนเหนือโซนตะวันตกของกรุงเทพมหานคร เราก็จะรักษาฐานด้วย แล้วก็ขยายฐานของลูกค้าด้วย แล้วก็น่าจะเป็นไปตามแผนได้ในปีนี้ การตลาดของ เอ็น ซี เนี่ยที่ผ่านมาเรากลุ่ม segment กลางครับกลางกลางบน แต่ก็จะมีทาวน์เฮาส์บางส่วน ปีที่แล้วเราเปิดทาวน์เฮาส์ไปส่วนหนึ่งละ ปีนี้ก็จะมาเปิดบ้านเดี่ยวกับบ้านแฝดเพิ่มขึ้น แต่ก็อาจจะมีบางโซนก็ยังมีทาวน์เฮาส์อยู่บ้านทาวน์เฮาส์อยู่ประมาณ สองถึงสาม ล้าน แล้วก็บ้านแฝดอยู่ประมาณ สี่ถึงหก ล้าน แล้วก็บ้านเดี่ยวตั้งแต่ ห้า ล้านถึง ยี่สิบ ล้าน พอร์ตของ เอ็น ซี ก็จะ diversify ทั้งเรื่องของ area โซนต่างๆกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็มี segment ที่เป็นกลุ่มกลางนะครับแล้วก็กลุ่มกลางบนด้วย ส่วนของธุรกิจต่อเนื่องเรื่องของ wellness ของ เอ็น ซี เนี่ยเราทำเป็น healthy wellness ผ่าน เอ็น ซี Regen Collaborator คือพันธมิตรของเราในเรื่องของสปอร์ตเรื่องของอาหาร เรื่องของกิจกรรมต่างๆ ผลตอบรับไปด้วยดีต่อเนื่องมา แล้วก็มองไปเรื่องของ wellness ที่เป็นเรื่องของ medical ด้วยคือ short term care intermediate care และ long term care ปัจจุบันก็มีผลประกอบการที่ทยอยรับรู้และดีขึ้นเรื่อยๆ คิดว่าตรงนี้ยังคงไม่มีการลงทุนเพิ่มใหญ่ๆ เราคิดว่าเราค่อยๆดูการตอบรับ ไปเรื่อยๆ ในการเติบโตก่อน ในมิติของ Green ของ เอ็น ซี เนี่ยมันจะเป็น sub ย่อยของ ตัว Well Living นะครับ เอ็น ซี Well Living ซึ่งใน part ของเสาหลักของ สาม Living นี้ก็คือจะมี Green Living นะครับมี Smart Living แล้วก็มี Well Living ส่วน Green Living เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ Environment Eco หรือ Zero Waste หรือปัจจุบันที่เป็น Positive Nature Nature Positive Economy เพราะฉะนั้นในส่วนของ Green เนี่ยจะมาอยู่ในฝั่งของ E แล้วก็บางส่วนของ S ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าในส่วนของ Interaction กับผู้มีส่วนได้เสียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานลูกบ้าน หรือชุมชนสิ่งแวดล้อมเนี่ย S ก็มีส่วนที่เรา integrate ตัวดีไซน์โครงการ ตัวการใช้วัสดุต้นน้ำปลายน้ำ และรูปแบบต่างๆ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย ซึ่ง สอง ตัวนี้จะไปด้วยกันนะครับ ส่วน G Compliance เอ็น ซี ครบรอบ สามสิบ ปีมาเนี่ยเราดูแลลูกค้าลูกบ้านค่อนข้างเยอะ ในช่วงวิกฤตวิกฤตใหญ่ๆของ ช่วง สาม ทศวรรษทศวรรษแรกช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง เราเข้าไปดูแลลูกค้าที่ผ่อนบ้านที่อื่นแล้วไม่ได้บ้านแล้วเราก็สร้างสัญญาเป็นธรรมในปีแรกๆขึ้นมา เรา Certify ไอ เอส โอ เพื่อมีมาตรฐานที่ตรวจสอบต่างๆได้ ช่วงที่ สอง ก็คือช่วงที่น้ำท่วมใหญ่ที่กรุงเทพมหานครมีเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในปี ห้าสี่ เอ็น ซี ก็มีการลงไปดูแล ลูกบ้าน ซึ่งตอนนั้นก็คือผลกระทบน้อย เราก็เลยลงไปดูแลชุมชนรอบๆโครงการบ้านฟ้าของเราเอง ซึ่งนี้ก็ส่งผลในเชิง บวกเข้ามากับธุรกิจโดยทางอ้อมค่อนข้างเยอะ สุดท้ายวิกฤตของโควิด เราลงไปดูแลทางลูกบ้านที่เป็นอยู่ลูกค้า พนักงานผู้รับเหมาคนงาน ผู้มีส่วนได้เสียต่างๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พนักงานโดยตรงของบริษัท ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ governance และส่วนของ social engagement นะครับใน อี เอส จี ที่เราทำ เอ็น ซี วางแผนที่จะทำเรื่อง อี เอส จี ต่อเนื่องเข้าสู่ สองพันยี่สิบสี่ เป็น part หนึ่ง ของภาพใหญ่ที่เราจะสร้าง Green นะครับ Happy Green Happy Green Community ไปกับ เอ็น ซี Group ในช่วงตั้งแต่ปี หกสาม หกสี่ หกห้า เอ็น ซี ก็เติบโตเรื่องของ performance นะ bottom line อย่างต่อเนื่องมา ก็จะมีปีที่แล้วที่ทั้งตลาดอาจจะมีผลกระทบอยู่บ้าง ผมเชื่อว่ามันก็เป็นการเรียกว่ารักษาฐานเป็นการปรับฐาน หลังจากที่เติบโตค่อนข้างเร็วต่อเนื่องมาประมาณ สามสี่ ปี ก็มีการปรับฐานบ้าง แล้วก็ที่แล้วเองก็จะเห็นผลประกอบการครึ่งปี ก็ยังมีกำไรโอเคอยู่ แล้วก็เดี๋ยวผลประกอบการปลายปี เราต้องรออีกนิดนึงเมื่อมีการรับรองงบจากกรรมการบริษัท มีการประชุมกรรมการ แต่ว่าข้ามมาปีนี้การวางแผนการเปิดโครงการการระบายสต็อกสินค้าที่เป็นที่ต้องการลูกค้าอยู่แล้วเนี่ย ก็น่าจะเป็นบวกครับผลประกอบการก็น่าจะยังมีการรักษารายได้รักษา bottom line ได้อย่างต่อเนื่องครับต่อก็ยังมีนโยบายเรื่องปันผลทุกปีครับ สวัสดีครับ